มาเดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวปรับการยิงใหม่ ไปดูเป้า คิดว่าดีขึ้นนะแต่ก็ยังสูงอยู่ ต้องเล็งเผื่อ โอ้ย ครบเลยอันนี้ครบเลยอันนี้ผมเล็งตรงนี้ต่ำๆอย่างนี้นี่ผมเล็งตรงนี้ เล็งใต้นี้ ที่แรกผมเล็งศูนย์จิ้มนี้เลยอันนี้เข้าครบนะครับกลุ่มดีดีมากเลยใช้ได้เลยลูกเก้าของ NRC แต่นี่แตกเห็นไหมเขาบอกว่าปืนกระบอกเดียวกันลูกยี่ห้อเดียวกันของลูกซอง กลุ่มแตกต่างกันออกไปนะครับฉะนั้นแล้วอย่ายึดติดนะ2 3 4 5 6 7เห็นไหมอันนี้แลดูกระจายแต่นัดนี้ เกาะกลุ่มกันแน่นมากนะมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับปืนลูกซอง นะครับอย่ายึดติดนะครับลูกซองอย่ายึดติดโอเคเนาะ